โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน นายวชิระ ปะทะดี ผู้อำนวยการโรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา มีผลงานการบริหารงานด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม มีแผนพัฒนางานตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาระดับชาติ และมีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้พื้นฐานความเป็นไทย และชุมชนมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่สู่ประชาคมอาเซียน และได้นำสนธิราษฎร์โมเดลเข้ามาใช้ในการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ดังต่อไปนี้ P Plan การวางแผน D Do การลงมือทำ C Check การตรวจสอบ A Action การดำเนินการตรวจสอบแก้ไขส่วนที่มีปัญหา การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับผู้เรียน โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ในการริเริ่มพัฒนาและมีองค์ประกอบที่ครบถ้วน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา มีการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน และออกแบบกิจกรรม เลือกสื่อใช้สอนให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน มีแหล่งการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งตรงตามที่หลักสูตรกำหนด การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา โดยการนำของนายวชิระปะทะดี ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา โดยการนำของนายวชิระปะทะดี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้ร่วมกันขับเคลื่อน โครงการพ่อครูแม่ครูสู่การสอนเสริม เป็นโครงการที่พัฒนาทักษะด้านการอ่าน และพัฒนาทักษะด้านการคำนวณ ให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่อง ทักษะด้านการอ่าน และทักษะด้านการคำนวณ ให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีมากเพิ่มขึ้น ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยวางโครงสร้างการทำงาน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารวิชาการ สอง กลุ่มงานบริหารงานบุคคล สาม กลุ่มงานบริหารงบประมาณ สี่ กลุ่มงานบริหารทั่วไป การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา ได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเพื่อให้เกิดตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีวินัย ใจอาสา โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยาได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ สอง กิจกรรมชุมนุม สาม กิจกรรมอิ่มท้องสมองใส สี่ กิจกรรมค่ายคุณธรรมนำวิชาการ ห้า กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา ได้พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ได้รับโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา มีกลยุทธ์ เครื่องมือในการบริหาร มีการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน มีแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยการริเริ่มพัฒนา และนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาการศึกษา เช่น การส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์การจัดการเรียนการสอน ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา มีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างมีความสร้างสรรค์ กับนักเรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชนตำบลบ้านเอื้อง และในเขตพื้นที่บริการ รวมทั้งเครือข่ายในการพัฒนาการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา มีการริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนตำบลบ้านเอื้อง ตำบลโพนสว่าง และส่วนราชการต่างๆในเครือข่าย ให้การสนับสนุนทรัพยากรทางการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง ได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ได้ผ่านการอบรมออนไลน์ เชิงปฏิบัติการ การสร้างเว็บไซต์ การเรียนการสอน ด้วย Google Site จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น สาม เป็นผู้สนับสนุนงบประมาณโดยสำนักงานกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ผ่านมูลนิธิสถาบันวิจัยระบบการศึกษา สี่ ได้เข้าร่วมจัดกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา โดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียน นายวชิระปะทะดี ได้มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา และได้ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้ารับการพัฒนาตนเอง ดังต่อไปนี้ ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา มีแหล่งเรียนรู้เพื่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนได้บรรลุเป้าหมายตามหลักสูตร สอง นักเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ได้ใช้แหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ประกอบการเรียนรู้ เช่น การปลูกผักไฮโดรโปนิก การทำปุ๋ยอินทรีย์จากมูลไส้เดือน ชุมนุมคบเด็กสร้างบ้าน ชุมนุมแซนด์วิชพารวย และชุมนุมแคนวาคลับ สาม ครูไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ใช้แหล่งการเรียนรู้เพื่อจัดการเรียนรู้และสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สี่ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา ได้นำเอาแหล่งการเรียนรู้ที่อยู่นอกสถานศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ขับเคลื่อนตามนโยบาย เอ็น เค พี สี่จุดศูนย์ โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ห้า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในการบริหารแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในการสร้างทักษะความรู้ด้านอาชีพและนวัตกรรม เพื่อต่อยอดพัฒนาสู่อาชีพที่ยั่งยืนให้กับนักเรียนโรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา เชิงคุณภาพ โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยามีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สะอาดและปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในสภาพใช้การได้ดี เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูและบุคลากรสามารถใช้จัดการเรียนรู้ได้จริง สอง นักเรียนได้ใช้แหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ด้านวิชาการ ด้านวิชาชีพ และด้านนวัตกรรม โดยการนำนโยบาย เอ็น เค พี สี่จุดศูนย์ โมเดล มาประกอบการเรียนรู้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระเป็นไปตามเกณฑ์กำหนด สาม ครูมีความสามารถในการเลือกใช้แหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้มาพัฒนาผู้เรียน เช่น การฝึกทักษะอาชีพ ด้านการปลูกผักไฮโดรโปนิก จากคุณครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และโครงการการทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือน จากคุณครูกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ซึ่งสามารถเติมเต็มความรู้ของผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ มีการตอบสนองต่อความต้องการ สร้างความพึงพอใจให้กับผู้เรียน และส่งผลให้เป็นปัจจัยสำคัญในการก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในด้านอาชีวะและนวัตกรรม สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถบริหารแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ และมุ่งเน้นในสิ่งที่มีความสำคัญต่อความสำเร็จขององค์กร ร้อยละแปดสิบ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนสนธิราษฎร์วิทยา โดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียน นายวชิระ ปะทะดี โดยยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง